มีอะไรหรือเปล่าครับลุง
พ่อหนุ่มพอจะมีเศษเหรียญให้ลุงบ้างไหม
แป๊บนึงนะครับ เออคือทั้งเนื้อทั้งตัวผมเหลือร้อยสุดท้ายเองครับ
เออลอยเนี่ยขอลุงเถอะนะเนี่ยลุงไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วเนี่ยลุงหิวอ่ะ ลุงอยากไปซื้อข้าวมันไก่ นะ ให้ลุงเถอะนะ
ก็ได้ครับ อย่างน้อยๆลุงก็จะได้อิ่มท้องบ้าง นี่ครับ
<laughs> ขอบใจนะพ่อหนุ่ม พระเจ้าคุ้มครองนะ
ไม่ต้องพระเจ้าคุ้มครองหรอกครับผมขอแค่หกตัวตรงก็พอแล้ว แต่เงินเนี่ยลุงห้ามไปซื้อเหล้านะ
อืมได้ได้
งั้นผมไปก่อนนะสวัสดีครับ ผมเลยครับเฮ้ยนี่คุณจะพาผมไปไหนปล่อยนี่ ปล่อยผมนะนี่คุณจะพาผมไปไหน ไม่เอ้ย ปล่อยนะ
อืม
มาแล้วครับ
ใจเย็นๆฉันเนี่ยต้องขอโทษแทนไฟบริการของฉันด้วยนะ
นี่มันอะไรกันลุง
<laughs> เธอชอบบรรยากาศแถวนี้ไหม เนี่ยเป็นมุมโปรดของฉันเลยนะ
ผมไม่เข้าใจอ่ะลุงจับผมมาทำไมลุงต้องการอะไรจากผมเหรอ
เปิดนี่สิ
คะ
ฉันบอกให้เปิดไง
โอ้ยเดี๋ยวผมเปิดให้ สเต็กอ่ะ
อืมลองชิมดูสิ แล้วบอกฉัน ว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้าง
อือหือ เป็นสเต็กที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยเนี่ยลุงชิมไหมเดี๋ยวหั่นให้ อืม
ถ้าลุงกินได้ลุงก็กินไปนานแล้ว
หมายความว่าไงครับ
ทั้งชีวิตของลุงเนี่ย เอาแต่คิดที่จะหาวิธีการหาเงินให้มันได้เยอะๆแต่พอได้มาเยอะๆมันก็ยังไม่พออีกอยากให้ได้เยอะมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆ จนลุงอ่ะไม่มีเวลาที่จะไปใช้ชีวิตแบบปกติเหมือนคนอื่นๆเขา พอมาคิดได้ ร่างกายมันก็พังไปหมดแล้ว
แล้วลุงเอาไงต่อ จับผมมาทำไม
<sighs> ฉันอยากจะจ้างนายให้นายมาเป็นตัวแทนฉัน ไปกินไปเที่ยวในที่ที่ฉันไม่เคยกินเคยเที่ยว แล้วก็มารายงานฉัน เล่าประสบการณ์ต่างๆในชีวิตที่นายไปเจอมา ว่ามันเป็นยังไง
ลุงจะบ้าหรือเปล่า มันมีที่ไหนกันเล่างานแบบเนี้ย
ฉันจะจ้างนายวันละแสน เอาไหมนี่เป็นค่าจ้างสำหรับวันนี้ รับไปสิ แล้วพรุ่งนี้เช้าเก้าโมง มาเจอกันที่นี่ จะสายล่ะ ฉันหวังว่าฉันจะได้พบนายอีกนะ
เชิญครับ พรุ่งนี้เขาจะมาเหรอครับ
เข้ามาแน่
มาแล้วครับท่าน
อ๋อ มาแล้วเหรอขอบใจนะไฟ
วันนี้ผมต้องเริ่มจากอะไรก่อนดีครับ
เริ่มจากแต่งตัวก่อนเลย
โอ้โห นี่ผมต้องใส่เหรอ
ใช่
ของแท้ทั้งนั้นเลยนี่ มีเลททองด้วย เฮ้ย ว้าวอยากใส่มานานแล้ว
นี่นายหยุดอึ้งแล้วก็รีบแต่งตัวซะ
หอมจัด ปึ๊บเรียบร้อย โอ้โห รองเท้าคู่นี้นิ่มมากเลยครับ
ถ้านายรู้ว่ามันราคาเท่าไหร่แล้วนายจะอึ้ง
ผมไม่ได้อยากรู้ราคาแล้วผมทำอะไรต่อครับ
ไปซะ
ไปไหนครับ
ทั้งชีวิตของฉันเนี่ยไม่เคยคิดที่จะซื้อของแพงๆอะไรพวกนี้เลย วันๆฉันใส่แต่เสื้อยืดกางเกงยีน ฉันใช้ชีวิตแบบพอเพียง ฉันเลยไม่รู้ว่าการที่แต่งตัวด้วยของแพงๆแล้วออกไปเดินข้างนอกเนี่ยมันเป็นยังไง ฉันเลยอยากให้นายใส่ชุดนี้ และออกไปเที่ยวให้ทั่วเมือง และทำยังไงก็ได้ให้ผู้คนเนี่ยสนใจนาย
แค่นี้ครับ
ใช่ แต่นายต้องจดจำสีหน้าของพวกเขา และจำให้ดีด้วย ว่านายรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
จัดไปเลยครับ
แล้วพรุ่งนี้นายค่อยกลับมารายงานให้ฉันฟัง
ได้ครับ งั้น ผมขอตัวไปเดินเล่นกันนะครับ
เชิญ
ผมรู้สึกว่าเหมือนตัวเองฝันไปเลยอะเหมือนตัวเองเป็นซุปเปอร์สตาร์ดาราฮอลลีวูดเดินไปไหนมาไหนมีแต่คนขอถ่ายรูปสงสัยเขาคิดว่าผมเป็นดาราเกาหลีอะมั้งแล้วมันก็ตลกจริงๆนะ
นั่นคือสิ่งที่ฉันอยากจะได้ยินมากเลย มันเป็นประสบการณ์ที่ฉันไม่มี ชอบเหรอ น่ารักดีนะ ไหนว่าไหม
ด้วยความเคารพนะครับ ลุงไม่ต้องยุ่ง ให้ผมทำอะไรต่อเนี่ย
จีบเธอไง หึ ขอบใจ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ฉันไม่เคยสนใจเรื่องความรักแม้แต่นิดเดียว ตอนที่ฉันเป็นวัยรุ่น ก็มีเด็กเสิร์ฟที่ทำงานอยู่ที่นี่เหมือนกัน ตอนที่ฉันได้พบเธอครั้งแรก ใจฉันสั่นไปหมดเลย ฟีลเหมือนเป็นรักครั้งแรกเลย
มันก็ดูโอเคนี่ครับ
แต่นายรู้ไหม ฉันไม่กล้าแม้แต่จะเข้าไปทักเลยด้วยซ้ำ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ฉันเสียใจมาทั้งชีวิต เพราะงั้น ฉันถึงอยากให้นายบอกฉันว่า ตอนที่เราจะเข้าไปจีบคนที่เราคิดว่าใช่ มัน ต้องทำยังไง
แค่คุยเฉยๆเหรอครับ
ใช่ แค่คุย สบายสบาย
โอเคได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมมาบอกนะว่าเป็นยังไง
อืม
ขอโทษนะครับ พอจะมีเวลาว่างสักสองสามนาทีไหม
ว่าไงคะ
คือผมอยากรู้ว่า กาแฟที่คุณทำมีสูตรลับไหมอร่อยมากเลยนะ
สูตรลับก็คือ นั่นคือกาแฟที่ถูกที่สุดของร้านเราแล้วค่ะ เชิญคุณเนี่ยถามคำถามที่คุณอยากจะรู้จริงๆมาเลยดีกว่า
ก็คำถามนั้นแหละที่ผมอยากจะรู้อ่ะ
นี่ วันวันหนึ่งอ่ะฉันเจอคนมาเป็นร้อยร้อยคน ฉันดูคนออกนะว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่
งั้น ลองเดาดูสิ ว่าผมคิดอะไร
ฉันคิดว่า คุณเนี่ยอยากจะรู้จักฉัน แล้วก็อยากจะขอเบอร์โทรฉันด้วย แต่คุณไม่รู้ว่าจะชวนฉันคุยเรื่องอะไร ก็เลยถามฉันเรื่องกาแฟ แต่ฉันก็อึ้งกับชุดคุณอยู่นะ เพราะปกติอะผู้ชายที่ใส่ชุดแบบนี้มาที่ร้านอ่ะ เขาไม่ได้มากินแค่กาแฟหรอก
คือนี่ ผมมีความลับจะบอกคุณนะ คือชุดนี้ไม่ใช่ของผม นายผมให้มา มาอยู่ตรง ผมไม่มีปัญญาซื้อของพวกนี้หรอก มันไม่ใช่ตัวตนจริงของผม
นายนี่ดูซื่อสัตย์แล้วก็โง่จริงๆเลยนะ
เอ้า
แต่ว่าฉันชอบ ขาดอีกแค่สองตัวนะ นายไปเดาเอาเองก็แล้วกัน เพราะถ้านายชอบฉันจริงๆเนี่ย นายก็คงจะหาจนเจอ แต่ว่าถ้านายอยากจะเล่นๆเฉยๆเนี่ย ฉันก็ไม่ติดนะ
ลุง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 
นี่ ตอนนี้นายหาเบอร์เธอได้หรือยัง
ยังเลยครับแต่ผมก็หาเรื่อยๆอยู่นะแต่สองตัวท้ายมันหายากอะ
นี่รู้ไหมถ้าเป็นฉันเนี่ยฉันเจอตั้งแต่สองนาทีแรกแล้ว
ลุงก็เก่งเกินแต่ลุงไม่ต้องยุ่งนะเรื่องเนี้ยเดี๋ยวผมจัดการเอง
นี่ฉันก็แค่อยากจะช่วยนายเท่านั้นเอง
แล้ว วันนี้ลุงพาผมมาที่นี่ทำไมเนี่ย
นี่นายรู้ไหม สี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ฉันจะมีตารางที่จะมาตีแบดที่นี่ในวันอาทิตย์ทุกอาทิตย์ แล้วเสื้อตัวเนี้ย มันเป็นเสื้อตัวเก่งของฉันเลย ที่ฉันใส่ตีเป็นประจำ จริงๆแล้วอ่ะฉันเป็นนักแบด ประจำจังหวัดเลยนะ แต่ช่วงนั้นเนี่ย ฉันมัวแต่ยุ่งเกี่ยวกับการเรียน แล้วก็วิธีที่จะหาเงินให้ได้ไวๆแล้วก็เยอะๆ
งั้นแสดงว่าวันนี้ลุงจะให้ผมเนี่ยไปสมัครแบดมินตันทีมชาติใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ นายคงไม่รู้หรอกว่าฉันเนี่ยเป็นนักแข่งระดับจังหวัดเชียวนะ ฉันยังจำได้ ตอนนั้นน่ะแข่งกับทีมสุพรรณ ตอนท้ายๆเกมแล้วนะคะแนนเราสูสีกันมากเลย จนมาเสมอกัน แล้วลูกสุดท้าย ฉันเหวี่ยงไม้แบตเต็มแรง แต่พลาด ทีมก็เลยแพ้
งั้นเอางี้วันนี้ผมจะทำให้ลุงนึกถึงความเก่าความหลังกันมานี่เลย อ่ะ
ฉันก็แค่อยากจะจับมันเฉยๆเท่านั้นเอง ตอนนี้ฉันตีไม่ไหวหรอก
โอ้ลุงลุงยังไม่ได้ลองเลยไหวสิลองก่อน
ตอนนี้เหรอ ไม่ไหวมั้ง
ไหวตอนนี้แหละอ่ะผมให้เสิร์ฟก่อนเลย
นะ รับดีๆนะ
ตั๊ก เอ่อโทษทีครับ จำคนผิด
ตั๊กเขาลาออกไปแล้วอะค่ะ
ฮะ แล้วคุณพอจะรู้ไหมว่าเขาไปที่ไหนครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะขอตัวก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวครับ ผมขอยืมปากกาได้ไหมครับ
อ๋ออืม
ขอบคุณครับ โอ้ยทำไมไม่ติดวะ ตั๊ก อ๋อขอโทษครับ ผมโทรผิด เอ้าคุณ คุณหายไปไหนมาผมตามหาคุณตั้งนานน่ะ
ฉันแค่ให้นายไปหาเบอร์โทรแค่สองตัวแค่เนี้ยทำไมนายถึงหานานจังฉันคิดว่านายจะเล่นเล่นกับฉันจริงๆแล้วนะเนี่ย
ผมขอโทษ ห้องคุณสวยจังเลยนะ
เออ คือว่า
<coughs>
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ที่จริงอ่ะห้องนี้ไม่ใช่ห้องของเธอหรอก แต่เป็นบ้านที่ฉันเช่าเอาไว้เป็นเดือนแล้ว
นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ
ฉันขอโทษนะ อย่าโกรธฉันเลยอ่ะฉันจำเป็นจริงๆ
นี่ลุงกล้าทำแบบนี้กับผมได้ไง โคตรน่าเกลียดเลย
นี่ไอ้หนุ่มใจเย็นๆสิ ไหนช่วยเล่ามาให้ฟังหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะ นี่ลุงยังกล้าให้ผมเล่าให้ฟังอีกเหรอลุง ลุงมันโรคจิตวิปริตไปแล้ว
เอาเอาโอเคฉันเข้าใจนายละมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ถ้างั้นฉันจะจ่ายให้นายสองเท่าแล้วกัน
ลุงเก็บเงินไว้ใช้เอง
ถ้านายอยากเจอฉันอะ โทรหาได้นะ มีเบอร์แล้วนี่
นายจำที่ฉันเล่าได้ไหม ฉันเนี่ยรักเด็กเสิร์ฟคนนั้นจริงๆนะ แต่สุดท้ายแล้ว ฉันก็เลือกเงิน
ลุงหุบปากได้แล้ว ผมไม่ทำงานให้ลุงแล้วนะ ลุงรู้ไหม ทำไมคนเราเกิดมาถึงมีแค่ชีวิตเดียว เพราะเรื่องบางเรื่อง มันมีโอกาสแค่ครั้งเดียวไง ลาก่อนนะครับ อ๋อ ที่ชีวิตลุงเป็นแบบเนี้ย มันก็สมควรแล้วแหละ ผมขอโอกาสอีกครั้งนะครับตำแหน่งไหนก็ได้ผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ
คุณครับ
เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้ผมนะ ไม่งั้นผมแจ้งตำรวจนะฝากไปบอกไอ้แก่โรคจิตด้วยนะว่าไม่มีทางเจอหน้าผมเนี่ยผมไม่ทำงานกับมันแล้ว
คุณใจเย็นก่อนนะครับ เขาคงไม่มีโอกาสได้เจอหน้าคุณอีกแล้วครับ เพราะเขาเพิ่งเสียไปเมื่อวาน
ฮะ
ก่อนจากไปอ่ะ เขาบอกกับผมว่าเขาอยากเจอหน้าคุณมากๆเลย
ได้ไงอ่ะ
แล้วเขาก็ให้ผมมาหาคุณ เพื่อเอาจดหมายนี้มาให้ครับ
ว่าไงไอ้หนุ่ม ฉันหวังว่า นายจะยอมยกโทษให้ฉันนะ หลังจากเรื่องทั้งหมดนั้นเนี่ย นายพูดถูก ที่ว่าฉันมีชีวิตแค่ครั้งเดียว และฉันก็ขอบคุณมากนะ ที่อยู่ข้างฉันในช่วงสุดท้ายของชีวิต จริงๆฉันมีอีกเรื่องที่อยากจะขอนาย ฉันอยากให้นาย ใช้ชีวิตอย่างที่นายอยากจะใช้นะ
อะไรวะเนี่ยลุง คนรวยก็ใช้ชีวิตกันแบบนี้เหรอวะ